กับสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้นายเชนจะมาอัปเดตข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเงินเยียวยา 5000 บาท ที่ทุกคนนะครับอาจประสบปัญหาอยู่นะครับ และจะได้รับเงินกันวันไหนสำหรับสถานะต่างๆนะครับ วันนี้มีทั้งหมด สี่ เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องที่หนึ่ง วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเนี่ยรัฐนะครับจะโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านสิทธิ์ ซึ่งขณะนี้มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งสิ้น สิบสองจุดแปด ล้านคนนะครับ ทางรัฐจะโอนให้นะครับในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เป็นจำนวน หนึ่ง ล้านนะครับ และในวันที่ แปด อีกราวๆ หนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ เมื่อโอนครบจะได้ยอดทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านคน ดังนั้นจะเหลือผู้ที่ผ่านเกณฑ์อีกที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับอีกราวๆจำนวนนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน ซึ่งในกลุ่มนี้จะโอนให้แล้วเสร็จในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับสถานะที่จะได้รับการโอนเงินในวันที่ เจ็ด นี้จะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงไม่สามารถยกเลิกได้นั่นเองครับ หรือสถานะท่านได้สิทธิ์ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ซึ่งจะเป็นผู้ที่มาจากผู้ที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ซึ่งในกลุ่มนี้จะรวมไปถึงผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับที่ไม่ได้สิทธิ์เนี่ยจะมีข้อความไปบอกนะครับว่าท่านไม่ได้สิทธิ์หรือสถานะเนี่ยให้ท่านเนี่ยส่งข้อมูลเพิ่มนั่นเองครับสำหรับเรื่องที่สองนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้ เวลาเที่ยงคืนทางกระทรวงการคลังนะครับจะปิดระบบขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งหลังจากนะครับเที่ยงคืนวันที่ สิบ นี้จะไม่สามารถขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้อีกนะครับ นั่นหมายความว่าทุกคนที่อยู่ในระบบนะครับคัดกรองไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนที่คัดกรองไม่แล้วเสร็จนะครับ ระบบเนี่ยจะส่งข้อความไม่ได้สิทธิ์ไปให้ท่านก่อนวันที่ สิบ พฤษภาคมอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้ท่านได้เข้าไปทบทวนสิทธิ์ก่อนวันที่ สิบ นั่นเองครับ และในสถานะนี้นะครับมีผู้ที่ต้องรอการตรวจสอบเนี่ยจากเจ้าหน้าที่อีกถึง หกแสน คน ซึ่งรัฐจะทำให้แล้วเสร็จในสัปดาห์หน้านั่นเองครับ เรื่องที่สามนะครับสำหรับนะครับผู้ที่อยู่ในสถานะแก้ไขข้อมูลชื่อสกุลไม่ตรงนะครับ แล้วทำการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบนะครับจะกลับมาโอนเงินให้ท่านใหม่ในวันอังคารหน้า ซึ่งการโอนเงินนะครับสำหรับท่านที่มีสถานะแก้ไขกระทรวงนะครับจะโอนเงินนะครับเฉพาะวันอังคารให้ท่านใหม่เท่านั้นนะครับ และสำหรับท่านที่มีปัญหาแก้ไขข้อมูลแล้วผิดอีกนะครับ ทางกระทรวงการคลังได้แนะนำนะครับ ท่านต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้น ระบบเนี่ยจะกลับมาดำเนินการโอนเงินให้ท่านใหม่ในทุกวันอังคารนั่นเองครับ และท่านนะครับไม่ต้องกังวลนะว่าจะไม่ได้เงินนะครับ เพราะเงินเนี่ยเป็นของท่านแล้วในระบบนะครับ ไม่มีลิฟต์คืนนะครับเรื่องที่สี่นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับที่มีราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับลงทะเบียนเนี่ยไม่ได้ตั้งแต่แรกและมีปัญหาที่ลงทะเบียนไม่ได้ต่างๆนั้นนะครับ ทางรัฐจะดำเนินการให้ท่านเนี่ยได้เข้าระบบใหม่อีกครั้ง หลังจากโอนให้ผู้ที่ผ่านสิทธิ์นะครับที่อยู่ในระบบในตอนนี้แล้วเสร็จแล้วนั่นเองครับ ซึ่งการโอนจะแล้วเสร็จในสัปดาห์หน้าครับและทางกระทรวงการคลังนะครับได้ขอความร่วมมือสำหรับกลุ่มที่ต้องนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งมีราวๆนะครับ หกแสน คนนะครับ เร่งนะครับให้กลับเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเร็วนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมรีบเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่คนอยากรู้ทั้งหมดนะครับของเรื่องเงินเยียวยาและสถานะต่างๆทั้งหมดที่สรุปได้นะครับในหลายๆเรื่องนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยเนี่ยนะครับเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์น่ะไว้ได้เลยนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่อยู่ในสถานะไหนผมเนี่ยสรุปให้แล้วนะครับในคลิปนะ ลองกลับไปฟังใหม่ได้เลยนะครับ ในวันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยที่รอเงินนะครับได้เงินนะครับ และไม่ตกหล่นในระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้นายเชนขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ